ร่วมกันกวนป่วนฮาของแพนด้าครอบครัวหนึ่งที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา คุณป๊ะป๋าแพนด้าหนุ่มใหญ่ผู้สุขุม แต่ซุ่มซ่ามซะงั้น ใจดีเป็นที่หนึ่ง ชอบสอนลูกด้วยวิธีอินดี้ไม่เหมือนใคร คุณแม่จอมเฮียบ รักประหยัดแต่ก็ติดช้อปปิ้ง รับผิดชอบงานบ้านแทบทุกอย่าง เหนื่อยแค่ไหนคุณแม่ก็สู้ มิมี่ ลูกสาวคนโต นิสัยเรียบร้อยแต่ไม่มาก คลั่งไคล้ดารานักร้องเป็นชีวิตจิตใจ ชอบแฟชั่นและเรื่องฮิตอินเทรนด์ Pao Pao น้องเล็กตัวแสบ เรื่องคิดแผนเจ้าเล่ห์นี่ไวนะ พบกับเรื่องราวปกติที่ทุกครอบครัวต้องเจอกัน พี่แย่งห้องน้ำ น้องเอาแต่ใจ ลูกๆทะเลาะกัน แม่ตื่นสาย พ่อหายไปไหน ฮะ มาร่วมติดตามเอาใจช่วยครอบครัวที่ไม่ธรรมดาครอบครัวนี้ PAPA PANDA ครอบครัวตัวป่วน ทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มครึ่งทางทูสปาร์คเริ่มเสาร์ที่ ห้า มีนาคมนี้